ลุ้นแชมป์นัดตัดสินกับบุรีรัมย์วันนี้เปิดถิ่นดวลกับทางหนองบัวพิชญกดติดตามเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งคุณผู้ชมครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับ นัดนี้พาคุณผู้ชมมาที่สนามช้างอารีนาคุณผู้ชมครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงผ่านตัวเกม Pro Evolution Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด และทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายในนัดตัดสินแชมป์ไทยลีกตรงนี้ครับบุรีรัมย์วันนี้เปิดช้างอารีนาต้อนรับการมาเยือนทีมทางหนองบัวพิชญครับศึกดาร์บี้แมตช์เมืองอีสานคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับพี่น้องบุรีรัมย์หนองบัวพิชญรวมทั้งแฟนคลับของทาง Football Gaming TM สิบหก ทุกท่านเลยนะครับ เอาละครับระบบของทางเจ้าบ้านครับระบบ สามห้าสอง ตรงนี้นำทัพโดยสุภชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตาครับและมีเคเดตดูเกาที่พร้อมจะ ขับเคลื่อนมิดฟิลด์แดนกลางครับคว้าสามแต้มในวันนี้เพื่อลุ้นแชมป์ครับแต่คนที่ให้คำตอบคือหนองบัวพิชญคุณผู้ชมครับระบบ สี่ห้าหนึ่ง ในวันนี้นำทัพโดยอนวินจูจีนครับอดีตผู้เล่นของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้มาสนุกมามันกันครับคุณผู้ชมครับ จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้กำลังใจสุดสำคัญเพียงแค่คุณผู้ชมครับกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันกับการลุ้นแชมป์ไทยลีกในนัดนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับ ทางบุรีรัมย์เป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนครับมาในชุดสีน้ำเงินกรมท่าบุกจากซ้ายมาขวานะครับแล้วขึ้นของสุพนัทหยอดเข้ามาโอ้โหปิโซเล่ จังหวะได้ลอยตัวขึ้นมาเทคมงก่อนครับ โอ้แล้วดูเขาสิทธิ์ครับเล่นสั้นๆง่ายๆแล้วดูสุภชัยตวัดเร็วๆมาดูครับโอกาสเข้าทำครั้งแรกของทางบุรีรัมย์โดยบิโซลี่ครับ ผลงานห้านัดล่าสุดนะครับเริ่มที่ทางบุรีรัมย์คุณผู้ชมครับโอ้โหพวกเขาชนะสองนัดครับแต่ไปสะดุดพ่ายสามนัดติดเลยคุณผู้ชมครับแล้วนัดล่าสุดเพิ่งไปเยือนพ่ายต่อทางอัลฮิลานมาศูนย์ต่อสามครับ ตกรอบในส่วนของทาง เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลีทคุณผู้ชมครับยังไงก็ขอให้กำลังใจทางบุรีรัมย์ด้วยนะครับ เอาตรงส่วนของทางหนองบัวพิชญบ้างคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยโอ้ก็เป็นชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งแล้วก็โอ้โหดูครับว่าแพ้สามแต่วันนี้โอ้จะขอลุ้นมาเล่นภายใต้โอ้การไร้แรงกดดันนะครับโอ้โหเอาตรงนี้บุรีรัมย์เกือบโดนครับเกือบโดนนำแต่ตรงนี้โยนเข้ามาพิโซลี่โอ้โหล้นออกหลังไปเลยครับ ที่น่าสนใจตรงนี้ครับบุรีรัมย์เนี่ยพ่ายมาสามนัดติดครับกูก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องโอ้เร่งความมั่นใจกับนัดสำคัญตรงนี้ด้วยครับ โอ้ตรงตรงเน้นครับกับสามแต้มนี่ก็จะมีโอกาสคว้าแชมป์ไทยลีก โอ้โดยไม่ต้องพึ่งใครเลยครับโอ้แต่ตรงนี้ ต้องมาลุ้นกันก่อนครับหนองบัวพิชญนี่มาตกชั้นไปเล่นในโอ้ไทยลีกสองฤดูกาลหน้านะครับยังไงก็ให้กำลังใจวันนี้มาแบบไร้ความกดดันครับโอ้โหกลายเป็นมามาบุกรุกใส่ทางบุรีรัมย์เลยครับ โอ้เกือบไปก็มีปวดเหมือนกันครับแนวรับบุรีรัมย์ เอาบอลจิ้มตรงนี้มา บิโซลี่ครับให้มาพิธิวัฒน์ฝากซ้ายมาคริสปิม พิธิวัฒน์จิ้มคืนครับ บอลที่ลุยมาทางฝั่งซ้ายดึงจังหวะแล้วยกตักมาหยอดเข้ามาแล้วจูดิแวน บางบอลแล้วจุดพุทิ้งยาวโด่งขึ้นมาเจฟสันทบินัส เก็บบอลได้ครับพิวัฒน์เล่นกับบิโซลี่ซ้ายมีคริสปิมตักข้ามมาตรงนี้โอ้โหบอลตกครับแต่วิ่งแข่งกันอนาวินจูจีนโอ้โหเอาชัวร์ครับสกัดทิ้งออกข้างไปก่อนเลยครับ โอ้โหเอาครับ บอลทุ่มครับทุ่มมาสุนันท์เหมือนตาลองโยนเข้ามาในกรอบตรงนี้สกัดทิ้งสหรัฐมงเช็ดมาที่วุฒิชัยมารม สิบหกนาทีผ่านครับยังศูนย์ศูนย์ครับโอ้โห เอาบอลตักข้ามมาข้ามตรงนี้แล้วบอลตกแล้วโอ้โหหนึ่งต่อสามตรงนี้โอ้โหสุดท้ายวรวุฒิ ตรงสกัดโด่งมาแล้วพิธิวัฒน์มาขวางไว้ก่อนครับบอลไม่ออก เลงโบ ผ่านมาตรงกลางเคาะย้อนหลังมาวุฒิชัยอ้าวเราไปติดพวกเดียวกันเองเกือบโดนฉกครับ แต่หนองบัวยังช่วยกันได้ดี อ้าวตรงนี้มีจังหวะ ไปกวาดแล้วย้อนกลับมาตั้งบอลกันใหม่ครับ บอลจะพยายามวางฝั่งซ้ายแล้ว โอ้โห นึกว่าจะออกข้างครับสุดท้ายไซด์มาชนเสาออกหลังเป็นลูกตั้งเตะของทางบุรีรัมย์ ดูครับความสนุกความตื่นเต้นคุณผู้ชมท่านใดไปรับชมที่สนามของทางเจ้าบ้านบุรีรัมย์ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับให้กำลังใจทีมรักทีมชอบกันทั้งสองฝั่งได้เลยครับทั้งหนองบัวพิชญและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแต่ตรงนี้มาดูจังหวะบิโซลี่ฮูฮูจะง้างซ้ายติดบล็อกไปก่อนครับ ลุยใหม่ครับตรงนี้ครับคุณผู้ชม วรวุฒิ บอลผ่านขวามาลิงโบครับ จูดิวัน จังหวะตรงนี้จะผ่านไปแต่กลายเป็นพิธิวัฒน์มาฉกตัดบอลไปแย่งจากเท้าสู่เท้าตัวนี้จะตวัดเร็วมาแต่เร่งจังหวะลึกไปถึงทางกิติคุณแจ่มสุวรรณครับ แล้วออกบอลขวาแม่นครับจูดิวัน เอาละครับจอร์จฟิลิเป้ ให้มาสหรัฐโพสีดึงจังหวะหยอดมาโอ้โหมีจังหวะโขกทิ้งแล้วกลับมากุลันคาวสิทธิ์ เอาละครับเกมสวนของบุรีรัมย์ บอลไหลซ้ายมาลูคัสคริสปิม จะแหวกซ้ายลิงบูไม่ยอมครับโอ้โหกลับมาเป็นบอลทุ่มแล้วอ้าวคริสปิมแม่รู้ทางทันครับไปโขกย้อนมาตั้งเกมกันใหม่พิวัตรให้ซ้ายมาคริสปิม บอลย้ำมาคริสปิมหามองเพื่อนในกรอบ ดีดออกมาเล่นสั้นๆพิธิวัตรครับตักโด่งมาโอ้โหจังหวะขึ้นมงแล้วบอลตกตรงไหนครับโอ้โหไปตกตรงสุภชัยใจเด็ดครับมีมงแต่เข้าซองกิติคุณครับ วรวุฒิสถาพรครับ ได้ลองวางยาวดู ความสำคัญอย่างที่เรียนคุณผู้ชมในนัดนี้ครับบุรีรัมย์ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางก็จริงครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนโอ้โหจะได้ง้างจะได้ง้างของพิโซลี่ครับ โอ้เกือบไปครับพยายามหาช่องทางการเข้าทำครับแต่วันนี้สามสิบห้านาทีผ่านแนวรับหนองบัวอ้าวตรงนี้กลายเป็นโดนฉกพิโซลี่มาเองแต่เป็นวรวุฒิโอ้โหอย่างที่เรียนไปครับ โอ้ยังช่วยกันได้ดีอยู่ครับแนวรับตรงนี้ โอ้โหเล่นด้วยศักดิ์ศรีจริงๆครับสำหรับทางหนองบัวพิชญาครับ อ้าวแล้วจ่ายไปแหมโดนพวกกันเอง ต่อครับคุณผู้ชมครับในส่วนของบุรีรัมย์เนี่ยพวกเขาอันดับหนึ่งมีหกสิบเจ็ดแต้มนะครับแต่แหมทีมที่ไล่มาติดๆแข่งเวลาเดียวกันวันเดียวกันครับสามสิบเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบแปดนาฬิกาตรงรุ้นไปพร้อมกันอีกคู่หนึ่งนั่นคือ ทรูแบงค็อก ครับจะไปเยือนทาง ที่สามอ่าวสเตเดียมหรือ พี ที ประจวบยูไนเต็ดคุณผู้ชม พี ที ประจวบ เอฟ ซี คุณผู้ชมครับ โอ้ทาง ทรูแบงค็อก มีหกสิบหกแต้มไล่ตามเพียงแค่แต้มเดียวนะครับแต่ถ้าบุรีรัมย์ต้องการจะคว้าแชมป์แบบไม่ต้องพึ่งใครนั่นคือการคว้าสามแต้มในนัดนี้ครับ โอ้โหนี่คือที่มาความเดือดความสำคัญของนัดสุดท้ายของไทยลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับลุยกันต่อครับทุกนี้ยังศูนย์ศูนย์ครับพิธิวัฒน์จิ้มคืนมาเคนเนดูกาว ดูกาวยกซ้ายคริสปิมดูดบอลมาได้แม่นยำเลยครับย้อนใหม่พิธิวัฒน์กลับมาที่คริสปิม ดึงจังหวะจิ้มมา พิธิวัฒน์อุ้ยมีจังหวะหยอดไปแม่เหมือนจะแฮนด์บอลหรือเปล่าแต่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าอะไรแล้วเข้าสู่ท้ายครึ่งแรกไม่มีทดเวลาครับ อานาวินจะขวางสนามตรงนี้อย่างศูนย์ศูนย์ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหยังต้องลุ้นกันต่อครับสำหรับบุรีรัมย์กับหนองบัวพิชญาครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับมาลุ้นแชมป์ลุ้นชัยกับการจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อ ความบันเทิงครับระหว่างทางบุรีรัมย์ครับเปิดบ้านดวลกับทางหนองบัวพิชยะครึ่งแรกยังทำอะไรกันไม่ได้ครับศูนย์ศูนย์ครับเดี๋ยวดูสี่สิบห้านาทีหลังจากนี้บุรีรัมย์จะสามารถคว้าสามแต้มและคว้าแชมป์ตรงนี้ได้หรือเปล่าตัวนี้โอ้โห จะหลอกจะหลอกยัดเข้าเสาไกลครับเอเทริตต้องชกทิ้งออกไปก่อนเลยครับ แล้วไม้แล้วก็ลิงโบ โยนเข้ามาที่วัดสกัดทิ้งออกไปครับ ฟิลิเป้ให้ขวามาลิงโบ ดึงจังหวะแล้วยกมาแม่ติดแล้วบิโซลี่ตรงนี้เกี่ยวมาแล้วย้อนคืนหลังครับเจฟสันทามินัสให้มาพรรษา หนองบัวพิชญเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่สิบสี่นะคุณผู้ชมครับ ยี่สิบเก้านัดมียี่สิบเจ็ดแต้มก็เป็นทีมที่ตกชั้นไป ไทยลีกสองแล้วคุณผู้ชมครับยังไงก็ขอให้กำลังใจนะครับกลับมาไทยลีกหนึ่งให้เร็วๆครับแต่ตรงนี้เล่นแบบไล่ความกดดันตรงนี้โอ้โหบุรีรัมย์มาอีกทีหนึ่งสุพนัทแบบนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้ wonder kid wonder boy คุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วเป็นสุพนัทเหมือนตาครับ โอ้กับประตูที่ต้องการครับตรงนี้ โอ้ดูครับท่ามกลางโอ้ต่อหน้าแฟนบอลของตนเองครับ โอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำเต็มๆแล้วครับโดยทางสุพนัทเหมือนตาครับ โอ้โหดูจังหวะที่ม้วนมาสุภชัยครับให้มาสุพนัทอัดไปจังหวะแรกแล้วดูความเร็วครับวิ่งแซงเฉยเลยครับอัดตรงนี้แซงแล้วกด แบบนี้เรียบร้อยครับสุพนัทเหมือนตาครับ โอ้ดูจังหวะ ที่สุภชัยม้วนมาจ่ายฉลาดครับแล้วตรงนี้ซัดไปแล้วปัด ดูครับแม่ปัดมาเหมือนชงให้สุพนัทมาเก็บตกจังหวะสองครั้งนี้ โอ้ไม่ทันครับ เอาเลยครับโอกาส ครึ่งขาไปแล้วครับเตรียมจับถ้วยแชมป์ไทยลีกแล้วครับ โอ้มันๆแบบนี้คุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับแต่ดูครับดูครับไร้ซึ่งความกดดันอย่างที่เรียนไปครับฝั่งขวาหนองบัวมีเท่าไรใส่หมดแล้วครับมีเท่าไรใส่ให้หมดเอาบอลบังเหลี่ยมลิงโบให้มาสารัตโพสีพลิกตรงนี้ติดบล็อกครับโอ้โหแล้วยังไงโอ้ยังสกัดได้ครับ แล้วบอลยังไปเข้าทางทางสุพนัทครับแก้ไขช็อตนี้ได้ครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับมาจบแมตช์นี้จริงๆแอดมินมีคู่ที่สำคัญเป็น The Series เลยครับลุ้นแชมป์ของทาง ทรูแบงค็อก กับทาง ที่ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ครับแล้วก็ต่อเนื่องกับคู่นี้เลยครับบุรีรัมย์กับทางหนองบัวพิชญนะครับอ่าก็ทำเป็นซีรีส์ครับสองนัดในแมตช์เดียวก็ลุ้นรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับตัวนี้ เป็นส่วนแมตช์แยกครับจะได้มันๆอีกเวอร์ชันหนึ่งคุณผู้ชมครับบอลมงเข้ามาอาราวินจูจีนให้มาวุฒิชัยจ่ายยัดตรงนี้ลึกไปครับโอ้โหดู เดือดจริงๆครับ บอลเล่นสั้นตรงนี้ครับพันษาหิมิบุญ ให้มาโกรันคาวสิทธิ์ เปลี่ยนแกนมาเจฟสันทาบีนาส พิธิวัตร ถึงเคนเนดูเกาครับ เคาะเล่น หนึ่งสอง เคนเนดูเกาผ่านซ้ายมาครับคริสปิม จังหวะแหมจะ เร่งคอสเข้าไปครับบอลผิดเหลี่ยมเข้ามือทางกิติพันธ์ครับ ที่น่าสนใจในนัดนี้คุณผู้ชมครับก็ห้านัดล่าสุดบุรีรัมย์ไม่แพ้ทางหนองบัวพิชญะเลยนะครับโดยแบ่งเป็นบุรีรัมย์ชนะได้ถึงสี่ครั้งคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็น หนึ่งครั้งที่แบ่งแต้มกันไปครับโอ้โหเสมอแต่ตรงนี้ดูจังหวะที่พรรษาไปปั๊มบอลเอาคืนมาได้ครับ บอลตัดหลังอ้าวตัวนี้สวยเลยครับแล้วหลุดเดียวของมิโซลี่ได้ล่อเป้าแล้วกดตรงนี้ สองศูนย์ เลยครับโอ้โหดูครับเรียกความมั่นใจเรียกความมั่นใจมาแล้วครับบุรีรัมย์ โอ้โหแล้วมาถูกที่ถูกเวลาเลยครับสำหรับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ โอ้จังหวะที่พ่ายมาสามนัดติดครับกับนัดนี้ถ้าคว้าชัยก็ดีเพียงพอที่จะคว้าถ้วยแชมป์ไทยลีกหนึ่งคุณผู้ชมครับ โอ้โหแต่ตรงนี้ครับ สุภชัยใจเด็ดหันหน้ามาแล้ว จ่ายแล้วโอ้โหเหมือนครึ่งหลังถูกถอนตัวลงไปยืนในตำแหน่งหน้าต่ำหรือยืนหลังกองหน้าอย่างบิโซลี่และ โอ้โหทางสุนัขเหมือนตาครับกลายเป็น จังหวะได้แอสซิสต์สวยๆเลยครับ โอ้ตรงนี้หนองบัวต้องขยับแล้วครับ ให้โอกาสทางวิชิตครับลงมาในโอ้ ส่วนของครึ่งเวลาหลังตัวนี้เดี๋ยวดูครับจะแก้เกมอย่างไรแต่ตรงนี้บุรีรัมย์ครับขยับเข้าใกล้แชมป์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับหกสิบเจ็ดนาทีผ่านครับ โอ้แล้วคู่นี้ที่เจอกันในเลกแรกนะครับเล่นที่บ้านหนองบัวพิชญะเนี่ยก็บุรีรัมย์สามารถไปเยือนเอาชนะได้ สี่ศูนย์ นะครับนัดนั้นมีทั้งเดียนคูคริสปิมคุณผู้ชมครับในส่วนของพิโซลี่และปิดท้ายโดยสุภชัยใจเด็ดครับอ่าตรงนี้บ้านของบุรีรัมย์ สองศูนย์ แล้วครับเจ็ดสิบนาทีผ่านพิโซลี่ ม้วนบอลมาดูครับสเต็ปเหมือนจะหยุดแล้วไปต่อแล้วให้มาที่คริสปิม หลบหนึ่งได้เขาเสร็จพลิกย้อนสุภชัยโอ้โหลองกดซ้ายดูครับ อานาวินจูจีนให้มาสารัตโพสีครับ ย้อนมาอานาวิน นี่ก็เป็น อดีตผู้เล่นคนสำคัญของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับหนึ่งร้อยสิบ นัดกับทางบุรีรัมย์ครับซัดไป สิบสอง ประตูครับโอ้วันนี้กลับมาในฐานะ ทั้งเป็นอดีตตำนานของบุรีรัมย์ครับแล้วก็ วันนี้มาในสีเสื้อของหนองบัวพิชญะครับก็สู้กันด้วยมืออาชีพอย่างเต็มที่ครับสุภชัยไหลซ้ายมาตัวนี้ ไปติดติดแล้วย้อนกลับมาใหม่ หลอนตีนี่ครับให้มาอานาวินเคาะคืนแล้วจังหวะแปยัดมาข้างหน้าเปาโลคอลาโดจิ้มซ้ายครับ ซ้ายที่เติมขึ้นมา โอ้โหสุดท้ายบอลลั่นมันลึกออกหลังไปครับผู้สินมีขยับชูป้ายครับทางอาเบอร์ลงมาด้วยครับ ลูกตั้งเตะของทางบุรีรัมย์ครับ จบแมตช์นี้นี่บุรีรัมย์นี่ก็ยังมีนัดสำคัญนะคุณผู้ชมครับที่พวกเขาจะต้องไปเยือนในส่วนของจันทบุรี เอฟ ซี สาม พฤษภาคมศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ก็ติดตามรับชมทีมรักทีมชอบกันได้เต็มที่นะคุณผู้ชมครับยังมีฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพที่ยังรออยู่ครับโอ้โหเอาแต่ตรงนี้เอาไทยลีกหนึ่งลุยต่อสุภชัยไม่มีใครเข้ายังไม่ส่องแล้วให้มาบิโซลีกดตรงนี้ติดบล็อกแล้วมาอีกทีหนึ่งสุภชัยโอ้โห ว่า โอ้ยังหาประตูที่สามครับโอ้บุรีรัมย์ต้องการ confirm เอาชัวร์ครับ เนี่ยครับโอ้โหไม่ให้ขึ้นบอลง่ายเลยครับสุภชัยวันนี้ขยันวิ่งแล้วปั๊มบอล อ่า ดูครับทางวิชิตครับลงมาใหม่ครับผ่านบอลไปแล้วแต่ โอ้โดนตัดเกมเข้าช้ากลายเป็นลูกตั้งเตะของทางหนองบัวครับสวนเร็วไม่ได้ บอลตากยาวโด่งขึ้นมา โกรันคาวเสร็จ ให้ขวามาสุพนัทเหมือนตา สุพนัทพาบอลมาเองครับ บังเหลี่ยม ปอนบอลมาถึงโกรันคาวสิทธิ์ยกยกมาจังหวะตักแล้วจอร์จฟิลิเป้ พลิกมาได้ปอนบอลข้างหน้าของจูดิแวน ตรงตรงตรงนี้เจฟสันทวินัทเก็บได้แล้วสุพนัทเอาบอลย้อนคืนมาตั้งใหม่ที่พันษาเหมวิบูลย์ครับ พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลให้มาเคเนดูเกา จิ้มมาแล้วบอลเปลี่ยนแกนครับซ้ายของคริสปิมคริสปิมม้วนม้วนมาใหม่โอ้โหแล้วจังหวะจ่ายไหลคริสปิมเกตจะฟิตไปไหนแล้วครับเนี่ยโอ้โหเอาลุยต่อบุรีรัมย์เคเนดูเกา ย้อนมาบางเหลี่ยมบอลย้อนตรงนี้อัดแล้วโอ้โหดูครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับกับโอกาสคว้าแชมป์สูงสุดขีดเลยครับโอ้โหสามแต้มนี่ แชมป์ไทยลีก โอ้มีได้ลุ้นเลยครับสำหรับบุรีรัมย์ครับ เอาบอลช่วงท้ายเกมมีจังหวะโมงตัวนี้แหมสกิดออกหลังผู้ตัดสินชี้เป็นลูกตั้งเตะของทางหนองบัวพิชยะครับ บอลเล่นสั้นมาครับทดเวลาสองนาที โอ้แฟนๆที่บุรีรัมย์ตรงนี้ เชียร์กันกึกก้องแล้วครับ บอลเปลี่ยนแกนตรงนี้อนาวินจูจีนเช็ดมาวุฒิชัยมารมโอ้โหสุดท้ายบอลออกข้างครับ แล้วกำลังจะทด ครบสองนาทีครับคิมเฮยอกพักอกมา ผ่านซ้ายเจฟสันทบินัทให้มาพิธิวัฒน์ ลูคัสคิสปิม มาเองครับเลาะมาเองดึงจังหวะหนึ่งสองตวัดคืนพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล พิธิวัฒน์ให้มาลูคัสคิสปิม ม้วนใหม่ม้วนเองดูครับจังหวะพลิกพลิกย้อนมา โอ้โหไปเล่นที่มุมธงแล้วครับ โอ้แล้วดูครับยังม้วนได้ผู้ตัดสินตรงนี้ทดเกินมาแล้วแต่ยังเป็นลูกที่ทำเกมบุกต่อเนื่องครับ โอ้ทดเกินมาสี่นาทีแล้วเนี่ยครับโอ้โหเอาพิวัตรถึงพิโซลี่ม้วนม้วนใหม่ตรงนี้โอ้โหแล้วสกัดทิ้งตรงนี้จบเกมเลยครับโอ้โหบุรีรัมย์ทำได้ครับ บุรีรัมย์สามารถเอาชัยชนะในส่วนหนองบัวพิชญไปสองต่อศูนย์และคว้าแชมป์ไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบแมตช์สุดมันกับการพากย์บรรยายแบบนี้ Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันกับที่นี่เลยครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ